Oi. Oi. Red, red, team red. Oh! Red, สตาร์เวีอย่าหนีสิครั้งหน้าจะต้องทำได้แน่ไม่ให้หนีได้ไงดูกวกลัวรับรอตัวนายสิถ้านั่นกระหนซ่อมบำรุงแล้วก็นายคงชนพวกเขาพังหมดอออออยนายชอบอ้ออางว่าเป็นแชมป์เก่าที่เอ็มตี้สตาร์ฟิลแล้วดูความเสียหายที่นายก่อสิฉันไม่ได้ตั้งใจนะเออจริงสิหมอนี่มีนิสัยที่ต่างจากคนอื่นอ,อ นี่กล่องอะไรนะอมยิ้มของปลอจีจีนะสิเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเขาขอให้เราช่วยขนมาให้ข้างสนามเพื่อเป็นกำลังใจของเขานะอมยิ้มเหรออย่างนี้เองสินะืมได้วิธีแล้วหาจุดเบรกให้เจอคุมความเร็วรถโทษนะที่ฉันใจร้อนไปหน่อยแต่ตอนนี้ฉันมีวิธีฝึกที่เหมาะกับนาอยที่สุดแล้วครั้งนี้ต้องทำสำเร็จแน่เฮ้จริงเหรอ รู้อยู่แล้วว่านายน่ะของจริงลุยเลยได้เอ้ยนนอมยิ้มฉันนี่ต้องเรก่อนไว้ละไม่งั้นนายจะไม่ได้องยิ้มสักนั้นและถ้านายหยุดรถภายในกรวยไม่ได้ก็อดกินอมยิ้มเหมือนกัน ฉันไม่ยอมมอมยิ้มคือสมบัติล้ำค่าของฉัน <c oughs>